ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราขอนำเสนอการอัปเดตใหม่ล่าสุดของ Isuzu P's P2P 250 ปี 2026 ซึ่งกำลังกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุด ในกลุ่มรถกระบะรายงานล่าสุดชี้ให้เห็นว่า Isuzu กำลังเตรียมพัฒนารถกระบะรุ่นนี้ โดยมุ่งเน้นที่สมรรถนะที่แข็งแกร่งขึ้นดีไซน์ที่ทันสมัย และความน่าเชื่อถือที่เพิ่มขึ้นในชีวิตประจำวัน P2P 250 กำลังได้รับการพัฒนาให้เป็นรถรุ่นต่อยอดที่ไม่เพียงแต่รองรับการใช้งานเชิงพาณิชย์เท่านั้น แต่ยังมอบความสะดวกสบายและความหรูหราสำหรับการใช้งานส่วนบุคคลทำให้เป็น นี่น่าสนใจสำหรับทั้งเจ้าของธุรกิจ และผู้ขับขี่ที่เน้นไลฟ์สไตล์ข้อมูลเบื้องต้นบ่งชี้ว่า Isuzu ต้องการให้รุ่นนี้โดดเด่น ด้วยความทนทานและการใช้งานจริงในขณะที่ยังคงให้ความรู้สึกพรีเมียม เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า มีกระแสตอบรับเกี่ยวกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่คาดว่าจะมีใน P's P2P 250 มากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญในวงการอุตสาหกรรมอ้างว่า Isuzu อาจเปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซล รุ่นปรับปรุงใหม่ พร้อมการส่งกำลังที่นุ่มนวลขึ้นการตอบสนองแรงบิดที่ดีขึ้น และประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีขึ้นข่าวลือบางส่วน ยังชี้ว่า Isuzu กำลังเตรียมพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อการปล่อยมลพิษ ซึ่งอาจรวมถึงระบบไฮบริดอ่อนเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลใหม่ แม้ว่าตัวเลขแรงม้า และแรงบิดสุดท้าย จะยังไม่เป็นที่เปิดเผย แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายคือการตอบสนองและ การขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นเหมาะสำหรับทั้งงานหนัก และความสะดวกสบาย ในการเดินทางไกลผู้ขับขี่หลายคนที่คุ้นเคยกับรถปิกอัพของ Isuzu ต่างคาดหวังว่า P2P 250 จะมอบพลังการลากจูงที่แข็งแกร่ง และสมรรถนะที่ไว้วางใจได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่รถกระบะ Isuzu ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางอยู่แล้ว ในด้านการออกแบบคาดว่า P2P 250 ของ P ปี 2026 จะมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสไตล์ระดับโลกล่าสุดของ Isuzu ซึ่งรวมถึงด้านหน้าที่แข็งแกร่งขึ้น พร้อมกระจังหน้าที่โดดเด่นไฟหน้าเลดที่คมชัดยิ่งขึ้น และรูปลักษณ์ตัวถังที่แข็งแกร่ง และบึกบึนยิ่งขึ้นล้อขนาดใหญ่ขึ้นหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น และกันชนที่ออกแบบใหม่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการอัปเกรดที่คาดไว้เช่นกันเมื่อก้าวเข้าไปภายในรายงานเบื้องต้นระบุว่าผู้ขับขี่สามารถคาดหวังประสบการณ์ห้องโดยสารระดับพรีเมียมยิ่งขึ้นด้วยวัสดุที่อัปเกรดหน้าจอสัก ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราขอนำเสนอการอัปเดตใหม่ล่าสุดของ Isuzu P's P2P 250 ปี 2026 ซึ่งกำลังกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุด ในกลุ่มรถกระบะรายงานล่าสุดชี้ให้เห็นว่า Isuzu กำลังเตรียมพัฒนารถกระบะรุ่นนี้ โดยมุ่งเน้นที่สมรรถนะที่แข็งแกร่งขึ้นดีไซน์ที่ทันสมัย และความน่าเชื่อถือที่เพิ่มขึ้นในชีวิตประจำวัน P2P 250 กำลังได้รับการพัฒนาให้เป็นรถรุ่นต่อยอดที่ไม่เพียงแต่รองรับการใช้งานเชิงพาณิชย์เท่านั้น แต่ยังมอบความสะดวกสบายและความหรูหราสำหรับการใช้งานส่วนบุคคลทำให้เป็น นี่น่าสนใจสำหรับทั้งเจ้าของธุรกิจ และผู้ขับขี่ที่เน้นไลฟ์สไตล์ข้อมูลเบื้องต้นบ่งชี้ว่า Isuzu ต้องการให้รุ่นนี้โดดเด่น ด้วยความทนทานและการใช้งานจริงในขณะที่ยังคงให้ความรู้สึกพรีเมียม เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า มีกระแสตอบรับเกี่ยวกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่คาดว่าจะมีใน PSP 2P 250 มากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญในวงการอุตสาหกรรมอ้างว่า Isuzu